นี่ครับคุณผู้ชม นี่คุณแม่เก็บได้นะครับ คุณแม่ไปเจอที่เขาแบบไม่เจอเนาะ ลูกโตๆเลยเห็นไหม เห็ดเผาะของคุณแม่นี่ โอ้ นี่เจออีกแล้วทุกคน นี่ นี่ โอ้ย ซ่อนอยู่ข้างล่างด้วยนะ นี่ นี่ สี่ลูก นี่นะครับ เห็ดเผาะสี่ลูก สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราเข้าป่ามาอีกแล้วนะครับ มาหาเห็ดเผาะ ช่วงนี้ยังมีเห็ดเผาะนะครับ แต่ว่ามีไม่เยอะละ บางคนเขาก็เริ่มได้เห็ดระโงกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันในป่าจังหวัดพะเยานะครับ ว่าผมเนี่ยจะได้เห็ดอะไรบ้าง ตามมาดูเลยนะ นี่นะครับทุกคน วันนี้เรามาหาเห็ดเผาะกันอีกแล้วนะครับ คุณแม่กำลังหา คุณแม่ หันหน้ามาหน่อย นี่ โบกมือหน่อย โบกมือหน่อย <laughs> กำลังมาหาเห็ดเผาะนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไหมนะครับ ได้กี่แอนยังไม่ได้แต่ละ
ได้แต่สักแกนอะ
เล็งๆไปเติมตรงนี้เพียงให้ได้แต่หมงโขง
เอ้า เอาไปแต่ผมได้ให้ทอดเลยนี่
อ๋อ นั่นถุงอะไร ถุงใบใหญ่ไปก่อน หลายก่อนหญ้านี่
โอ้โห ป้ามาก็เปลี่ยน ไปหน่อยเอาป้ามาเยี่ยมสตางค์หน่อย
<laughs> นี่ พอเคลียร์แต่มันขาวๆอยู่ปื้นดินก็มีอยู่นะเตี่ย ตัดดินพุยๆนะ เออ นี่ทุกคนครับ ผมมาเจอเห็ดเผาะกลุ่มแรกแล้วนะครับ นี่ อันนี้ออกกระจายนะครับ เนี่ย ไม่ออกรวมกัน โอ้โห โอ้โห เม็ดโต เม็ดโตมาก อ๋อ มันสองลูก สองลูก นี่ แล้วก็ตรงนี้อีก เห็นไหม เห็นไหม ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ นี่ เห็นนะ นี่ เราต้องขุดหาบริเวณนี้อีกนะครับ ต้องลองขุดหาดู เออ นี่ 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 เห็นไหม นี่ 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 มันซ่อนอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องขูดหาให้ดีนะครับ เวลาเจอหนึ่งลูกแล้วเนี่ยก็ต้องขูดหาบริเวณใกล้เคียง เพราะบางทีมันซ่อนอยู่เนาะ นี่ กลุ่มนี้ได้ห้าลูก เห็นไหม ได้ 5 เม็ด นี่ทุกคนเจอตรงนี้กลุ่มหนึ่งนะครับ เนี่ยขาวๆเห็นไหม นี่ขาวๆขาวๆ เอ๊ะ มันอยู่ติดกับรากไม้เห็นไหมครับ นี่ ลูกหนึ่ง เราต้องขูดหาพวกมันด้วยนะครับบางทีซ่อนอยู่ใต้ดิน เนี่ย มันซ่อนอยู่อย่างเงี้ย ซ่อนอยู่ตามกอหญ้านะครับเชื้อเห็ดบางทีตอนเชื้อเห็ดมันยังเล็กๆมันไหลมาตามน้ำนะครับ แล้วมันก็มาออกเห็นไหม3 ลูก อุ้ยมีตรงนู้นอีกเดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นก่อน นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนี่ อยู่ข้างหลังกอหญ้านี่เห็นไหม เชื้อเห็ดบางทีมันไหลมานะครับแล้วมันก็มาตกตะกอนอยู่ ตามทางน้ำเนาะ แล้วมันก็มาโตอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ เราก็ต้องเขี่ยหา เพื่อนมันด้วยนะครับบางทีก็มีเพื่อนมันอยู่แถวๆนี้เนาะ นี่ โอ้โหนี่ทุกคนที่ผมมาเจอกลุ่มใหม่แล้วนี่นี่อุ้ยไปไหนละกิ้งไปไหนละ นี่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  แล้วก็มีตรงโน้นอีกนะมาดูนี่ดูนี่ดูนี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ เป็นรอยแมงกินไปนิดนึงนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่อีกเนี่ย นี่มีอีกมีรอยแมงกินด้วยเห็นไหมเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ เต็มเลยนี่นี่ ต้องค่อยๆหานะครับเดี๋ยวจะข้ามมันไปเนี่ยโอ้ยอยู่ใต้ดิน เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวคนมา โอ้นี่ใต้ดิน นี่อีกโอ้ นี่โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวต้อง เคลียร์หาเพื่อนมันก่อนนะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ นี่ทุกคนครับตอนนี้ผมเดินมาเจอเห็ดจมูกหมูนะครับนี่เห็นไหม มันยุ่นยุ่นกรุบกรุบนะครับสามารถกินได้นะครับใครที่เข้าป่ามาแล้วก็ไม่ได้พกน้ำนะครับเห็ดจมูกหมูจะเก็บน้ำเอาไว้เห็นไหมนี่ เขาจะเก็บน้ำเอาไว้ข้างในนะครับใครที่ไม่ได้พกน้ำมาสามารถกินดิบๆได้เลยนะครับสามารถดูดน้ำจากเห็ดจมูกหมูได้เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะ นี่ทุกคนเจออีกกลุ่มแล้ว มันไม่ค่อยมีพวกอยู่ใต้ดินนะครับ ช่วงนี้ ส่วนใหญ่มันจะโตขึ้นมาโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยเนี่ย นี่อุ้ยซ่อนอยู่นี่ เห็นนะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาเขี่ยหาบริเวณนี้อีกนะครับ อาจจะมีตรงนี้อีก นี่ ตรงนี้ได้ 4 ลูกแหว่งนิดนึง นี่ผมเปิดใบไม้เจอตรงนี้อีก 2 ลูก เห็นไหม นี่ นี่เจออีกแล้วทุกคน นี่ นี่โอ้ยซ่อนอยู่ข้างล่างด้วยนะ นี่ นี่ 4 ลูก นี่นะครับเห็ดเผาะ 4 ลูก ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็หาเห็ดมาได้พอสมควรแล้วนะครับ พอกินแล้วนะครับ ได้ประมาณ ถ้าเอาไปแกงก็คงได้ประมาณสัก 2 ชามนะครับ 2 ชามใหญ่ๆ เดี๋ยวผมกำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วล่ะครับ เดี๋ยวในระหว่างทางเราก็จะเดินดูไปด้วยเนาะ และนี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูเห็ดที่ผมได้กันครับ นี่แหละครับทุกคน เห็ดที่ผมได้ในวันนี้นะครับ เห็นไหม มีทั้งลูกโตลูกเล็ก ลูกโตๆนี่ยังขาวอยู่เลยนะ เห็นไหม พอมันขาวแบบนี้ข้างในยังอ่อนอยู่เลยนะครับ ได้ประมาณแบบ 2 ชามโตๆเลยนะครับ นี่ก็น่าจะประมาณกิโลหนึ่งน่าจะได้อยู่นะ เนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม นี่คุณแม่เก็บได้นะครับ คุณแม่ไปเจอที่เขาแบบไม่เจอเนาะ ลูกโตๆเลยเห็นไหม เห็ดเผาะของคุณแม่นี่ โอ้ ส่วนนี้ของผมนะครับ นี่ก็จะลูกอ่อนๆเล็กลงมาหน่อย ขาวๆอยู่เลยนะครับ รวมกันน่าจะได้ประมาณ 2-3 กิโลได้นะครับ รวมกันสองแถง เอ้ย สองกระแป๋งเนี่ยครับ เนี่ย โอ้ย